สวัสดี สวัสดี วันอากาศดีของวันนี้ อากาศดีจังเลยนะวันนี้ บอกว่าอากาศดีจังเลย อากาศดีแบบอุ่นๆ ร้อนๆ หนาวๆ เย็นๆ นั่นแหละที่เขาเป็นไข้กัน ดินสู่ดาว ดาวสู่ดิน ใครล่ะจะมีกลิ่นของไออุ่น ไออุ่นที่บอกว่าอุ่นอุ่น ก็คืออุ่นใจไงเรา วันนี้จะมาท่องกลอนให้รู้เล็กน้อยว่ามี เพราะเขามีกันทุกคน อยู่จุดนี้ไม่จุดไหน เพราะจุดต่อไปมันห่างไกลเหลือเกิน จุดนี้ที่เราอยู่ อยากบอกให้รู้ว่าเป็นจุดเดิม คนเราคิดจะก้าวเดิน ต้องก้าวเดินไปข้างหน้า แล้วจะรู้ว่ามีสองขาที่ก้าวเดิน อย่าบอกว่าก้าวเดินเป็นสิ่งที่เจริญและงามตา อะหยังของมันนั่น ไอดินกระทบผืนน้ำ สูดใต้อากาศที่ร่มเย็น กระทบกันไปมา บอกให้รู้ว่าเป็นอากาศไงล่ะเธอ ดินสู่ดาว ดาวสู่ดิน กระทบดิน กระทบล่าง มีไออุ่น กระทบลงล่าง ก็มีฝุ่นที่เข้าตา อยากบอกว่ากระทบใต้ดินก็มีสายน้ำที่ไหลผ่านมากมายมหาศาล กระทบดินสู่น้ำ กระทบน้ำสู่ดิน ให้รู้ว่าเกิดเป็นน้ำออกจากดิน เอาสูงหน่อยนึ่ง สูงจะได้ สูง สูงจะได้ สูงหน่อยนึ่ง บนน้ำมีขยะ ที่เขาเรียกกันว่าขยะฝอย ฮะ อะหยังวะ เอาสูงหน่อยนึ่ง เสียงสูง อ๋อ ก้อนสูง ขยะอยู่บนน้ำ มีแมงตัวก้ามๆ อยู่ไงเธอ เอาสูงหน่อย ได้ สูงหน่อยก็ได้ แมลงตัวนั้นตัวนี้มีมากมาย ที่เขาเรียกหา เขาเรียกว่าแมลงภู่ มาละ กำนี้กำหมัวฮะ บอกแล้ว มาคัด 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 ก่ำลังไปง่ายๆ เอาสูงหน้อยนึ่ง สูงหน้อยนึ่ง บนดิน บนดินมีเกล็ดหินที่ระยิบตา อยากบอกว่าเกล็ดหินนั้นหนา สวยงามตาและจับใจ สูงมากก็ได้ เกล็ดหินที่ว่าไว้มีสีแดงและสีหลากหลาย สีไหนที่งามตา เขาเรียกว่าสีละวะ สีอะไรเอ่ย ที่สวยงาม สีท่าจะงามนะสูเนาะ เอาสูงมานั่น สูงทำไมก็ ยอดหญ้าเป็นสีเขียว ดูเหลียวๆ ก็รู้ว่ามีดอก เอาสูงก่อนหน้อยไง สูงหน้อยก็ได้ ดอกไม้ที่สวยงาม มีผึ้งติดตาม ดูแลจับใจ เอาสูงหน้อยนึ่ง ขี้กากติดหน้าผึ้ง จนเฝ้ารำพึงว่ามีขี้กาก เอาสูงหน้อยนึ่ง หน้อยนึ่ง รองเท้ามีสองขาที่ก้าวมาอยู่ตรงนั้น เหยียบย่ำให้รู้ไป ผึ้งนั่นไงติดขี้ดิน เอาสูงทำหน้อยนึ่ง หัวแม่ตีนเล็บขบ ที่เขาเอามือขบๆ เอามือขบๆ ไปวะ เอามือตบๆ ให้รู้ว่าเจ็บ เอาสูงหน้อยนึ่ง ได้ ได้เลย รองเท้ายี่ห้อหรูที่เขาอยากรู้ยี่ห้ออะไร เอาสูงหน้อยนึ่ง ได้ เชือกผูกรองเท้าตรงนั้นดูหลากสีที่เขาว่ามีผูกให้ติดกัน เอาสูงหน้อย ได้ ขนหน้าแข้งมันไม่ร่วง ถ้าคนไม่เอามือมาดึงให้มันเจ็บไง เอาสูงหน้อยนึ่ง ได้ สูงกว่าหน้าแข้งก็หัวเข่า อันถูกใจ๋มาแต่งแรงกั๋น ตะตะตะ เอาหมวดอะไรมาเนี่ย หัวเข่าที่สองขา รู้ไหมว่าเจ็บหัวเข่า เอาสูงหัวเข่าหน่อย หัวเข่านะ ต้นขาที่เรียวงาม ดูประณาม ปะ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  ใก้หำแล้วมึง เอาสูงมานึ่ง ปลายสะดือ ที่โผล่มา ดูแลงามตาสะดือจุ๋น เอาสูงหน่อยหนึ่ง หน้าอกที่แผ่ใหญ่ อย่าบอกให้รู้ไว้มันยาน เอาสูงหน่อยหนึ่ง คอสวยที่ติดตาม รู้ไหมว่าซื้อทองมาใส่ โอ้ย สวยดี เอาสูงหน่อย ริมฝีปากที่สวยงาม ทาด้วยลิปสติกยี่ห้ออะไรจ๊ะ สูงหน่อยหนึ่ง แว่นตาที่มีสองขา อยากบอกให้รู้ว่า มีสองเลน สองเลนที่อยากบอกให้รู้บอกว่าสายตาสั้น 2 เมตร เริ่มไปไกลนะฮะนี่ เอาสูงหน่อยหนึ่ง สูงหน่อยนะ สายตา สายตา ปลายผมที่เรียวงาม ดูแบบห่างๆ ผมแตกปลาย บนหัว คิมตะอ้ว ข้าสูงหน่อยนี่ หมวกมีเอาไว้ใส่ปิดหัวล้านไง ให้รู้ว่ามีปิดบัง เอาสูงจากหมวกหน่อย สูงจากหมวกหน่อย หายื้อบ่เติงแล้วกำนี้มันสูงมากเกินไป แล้วบอกว่า เออ มันจะบ่เติงแล้วนะสูเนาะ เอาสูงหน่อยหนึ่ง เอาละ ยื้อบ่เติงแล้วสูงหน่อย เอาไม้เส้ามาสี่ไง ให้รู้ว่า ไง เรามีเติง มีเติงอะ ปอจบ ปอ มันสูงมากเกินไปนะ เฮาจะเอื้อมบ่ถึงไง ถ้าเอื้อมบ่ถึงอะ กระทบดินสู่ดาวอะ <laughs> หื้อว่าเราอะ นั่นแหละ ผีบ้า สูเอ้ย ไปแล้วสูเน้อ วันนี้ มาแบบมั่วๆ ตั๋วๆ เหมือนเคย ครับผม